สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันอังคารที่สองกรกฎาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้ Nuis ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้กลุ่มฝนเล็กน้อยค่ะ ปกคลุมหลายจังหวัดในภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคใต้ แนวจังหวัดพัทลุง สงขลาค่ะ ฝนในวันนี้ก็คล้ายกับเมื่อวาน มีฝนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เน้นในช่วงบ่ายค่ำค่ะ มีตกแช่ตกหนักได้ในภาคอีสาน ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครค่ะ ในช่วงดึกๆ ก็ขอให้ระวังน้ำรอระบายตามเมืองต่างๆนะคะ และพรุ่งนี้ค่ะ ฝนก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เตรียมรับมือนะคะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บริเวณจังหวัด หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาคนะคะ ภาคเหนือในวันนี้ค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ ทั้งฝั่งอ่าวไทย และฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา และสตูลค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ในวันนี้นะคะ วันที่สอง และวันที่สามกรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนในช่วงวันที่ สี่ ถึง เจ็ด กรกฎาคม ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และก็มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ ก็เนื่องมาจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนาม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ในช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย